พบกันอีกแล้วนะครับผมนี่ก็คือหลังจากผ่านไป1ชั่วโมงนะครับผมเราก็จะมาดูกันว่า เนื้อปลาที่อบไว้นะเป็นยังไงแล้วนั่นเองนะครับผม รับชมกันเลยนะครับ เปิดตู้ นะครับผม นี่นะครับผม โอ้ร้อนเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะครับอันคือหลังจากผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงนะครับผมที่เราตากไว้นะครับผมก็คือปลานิลและปลาสวายนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะ ก็คือ ปลานิลนะครับผม5กิโลครึ่งนะครับผมปลาสวาย1กิโลนะครับผมปลานิลนี่นะครับอันนี้ก็คือ หลังจากที่เรากลับได้และเราเพิ่งกลับไปนะครับผมประมาณสัก10นาทีได้นะครับผมนี่ก็จะดูเห็นไหมครับเนื้อปลาแห้งเลยนะครับผมแห้งสนิทเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ แห้งกิ๊บ นี่นะครับ นี่นะฮะ ไว้ด้านนี้แล้วกันเพราะว่าเหมือนว่าอีกฝั่งจะแห้งกว่านิดนึงนะครับนี่นะครับสังเกตด้านนี้จะแห้งมากเลยทีเดียวนะฮะ ไหนๆก็ถึงเวลาแล้วก็ขออนุญาตพลิกไปด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะนี่ก็คือปลานิลนะครับนี่ก็คือปลาสวายนะครับผมหลังจากตัก นะครับผม โอ้แห้งมากเลยทีเดียวนะฮะ ดึงแห้งทั่วๆกันเลยนะครับผมโอ้นี่1ชั่วโมงเองนะครับผม ถือว่าช่วยลดระยะเวลาได้มากเลยทีเดียวนะครับโอ้ร้อน ภายในก็ร้อนมากนะครับผม นะฮะ นี่เราตั้งไว้เพียงแค่60องศาเองนะครับ นี่นะฮะ นะครับ นี่ครับแห้งมากเลยทีเดียวนะฮะ โอเค นะครับผม นี่นะครับ นี่คือตู้นี่คือคุณสมบัติเลยนะครับของตู้ ESIGMA นะครับผมพลังงานไฟฟ้า 1,800 วัตต์นะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ